หนูดีมาแล้วจ้า มามีหนูหิวหนูยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
โอ้หิวเหรอครับน้องไนล์น้องไนล์นั่นไงปั๊มน้ำมันเดี๋ยวมามีจะพาไปเซเว่นนะไปไปเดี๋ยวเราไปเซเว่นกันเลยดีกว่าหิวแล้ว นี่ไงถึงเซเว่นแล้วน้องไนล์ นี่ไงน้องไนล์ครับถึงเซเว่นแล้วลูกไป
เนี่ย
อืม นี่
ขนมเยอะจังเลยเอานี้ดีกว่า
เอานี่อีกน้องน้องไนล์ ไปเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าน้องไนล์ไป น้องไนล์ตรงนั้นมีบ่อปลาด้วยปลาแบบนี้พาไปกินที่เซเว่นดีกว่าเนาะไป ขนมเลย อุ้ย โทรศัพท์ดัง ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรนะคะ อ๋องานด่วนเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะได้ได้
ขนมหก เปื้อนหมดเลย
ฮัลโหลค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะอ๋อค่ะเดี๋ยวจะรีบไปตอนนี้ละค่ะอ๋อค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปตอนนี้ละค่ะ
อุ้ยไปเริ่มดูบอกป้า ย่อมานี้ดีกว่า อุ้ย ตุ๊กตาหมูน่ารักจำเป็นกับตุ๊กตาหมูดีกว่า นี่สิ นี่แหละเจ้าตุ๊กตาหมูน่ารักจังเลยอ้วนด้วย เฮ้ยมามีอยู่ไหนอ่ะแต่ว่าเราจะยงท่ากับมามีแล้ว ก็ไม่เห็นมามีจริงๆด้วยเย้ายงทางเย้า
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปเลยค่ะเดี๋ยวรีบไปเลยค่ะโอเคค่ะ นะ โอเคค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ โอเคค่ะถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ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 โอเคค่ะ เป็นไงน้องไนล์อร่อยไหมลูกฮะ น้องไนล์ไปไหนอะเฮ้ย เฮ้ยตายแล้วอะน้องไนล์ไปไหนเนี่ยแย่แล้วทำยังไงดีอะเฮ้ยหรือว่าน้องไนล์จะหายไปแล้วหายไปไหนเนี่ยอุ้ยตายแล้วอะ อุ้ย น้องไนล์ไปไหนอะ เฮ้ย อ๋อคิดออกแล้วตอนนั้น เราไปเซเว่นกับน้องไนล์แล้วเราก็ยืนคุยโทรศัพท์ แล้วระหว่างนั้น เราก็คุยไปคุยไป แล้วเราก็ขึ้นรถ ขับรถมาเลยโอ้ยตายแล้วลืมน้องไนล์ไว้บ่อปลาแน่เลยเพราะน้องไนล์บอกว่าจะไปดูปลา เราต้องกลับไปกลับไปที่ปั๊มนั้นปั๊มนั้น กลับไปปั๊มนั้นก่อน ลืมน้องไนล์ไว้บ่อปลาอุ้ย นี่ไงนี่ไงปั๊มนี้แหละปั๊มนี้แหละเดี๋ยวลงไปหาน้องไนล์ก่อน ตรงนี้แน่เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงบ่อปลา อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยน้องไนล์น้องไนล์น้องไนล์อุ้ย ทำไมตรงบ่อปลาไม่มีน้องไนล์เนี่ย หรือจะอยู่แถวนู้น น้องไนล์น้องไนล์เฮ้ย อยู่แถวไหนเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอเนี่ยจะทั่วปั๊มแล้วเนี่ย อุ้ยไปไหนเนี่ยน้องไนล์ น้องไนล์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  น้องไนล์น้องไนล์
เฮ้ยเสียงมามีนี่นะ
อุ้ยน้องไนล์ตายแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็หนูเดินมาเรื่อยๆก็ไม่เห็นมามีเลย หนูนึกว่าจะไม่เจอมามีแล้ว
อุ้ยน้องไนล์เนี่ยแสดงว่าน้องไนล์เดินมาเรื่อยๆแล้วก็หลงทางมาเรื่อยๆแน่เลยอ่ะ ก็เพราะแบบนี้อ่ะมัวแต่คุยโทรศัพท์เลยไม่เห็นหนูเดินมา แบบนี้ขอโทษนะลูกดูสิดีนะเนี่ยที่ตามมาเจอถ้างั้นอันตรายมากเลยนะเนี่ยขอโทษนะครับโอ้ย ดีใจจังเลยอ่ะเจอแล้วอ่ะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ละครนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จำไว้นะคะ เวลาไปไหนมาไหนกับผู้ปกครองอย่าเดินห่างจากผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายได้เดี๋ยวจะหลงทางเหมือนน้องไนล์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย